อุ้ย ดอกนี้ไหม นี่พี่น้อง เห็ดแดงไงค่ะ หนึ่งโหลดซ้ำกันหน่อยกว่า แดงใหญ่ค่ะ บานกับบานสวยอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเท่าหลายค่ะ
ไม่สวยกว่าเนาะ
โอ้ยใหญ่มาแต่ในดินค่ะพี่น้อง แดงใหญ่แดงเกาะใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ่ได้พบกันหลายมือค่ะพี่น้องค่าหยุงค่าหยากอยู่เนาะค่ะวันนี้ว่างแล้วค่ะพาพี่พน้องมาเลาะปลาหาเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้ก็เขาขึ้นดอยใหญ่ค่ะดอยสูงค่ะมากับพานเพื่อเราเนาะ มากับ
ไปแล้ว
ลุงกับป่าค่ะโอ้ยหน้ากับอาเนาะ
อืม
อาเย็นอาตองค่ะพามาเลาะปลาเลาะโขกค่ะพี่น้อง มามามันกับตาก่อน เนี่ยตาเฮาเปลี่ยนใส่แล้วค่ะมือนี้ มาดอยใหญ่ จีเฮ็ดไข่ค่ะ ตรงกับท่านได้ตัดห้องตายอยู่ค่ะพี่น้อง ลุ่นๆไปน้ำกันค่ะมือนี้ ไปกับสามีเด้อ จีนึง ก็กำลังจะจีบเลย
นั่นไงล่ะเปิดไปข้อของดีเลย
อืม
ขึ้นมาหันกับพ่อนี่นี่อันนี้อันนี้
บ่ดำปื้อๆอยู่สิ
อืม พ่อเจ้าทินฮะเมื่อกี้นี่ ทุกอย่างสงบนิ่งนี่ไหมทีนึง
ใช่
ทุกอย่างสงบนิ่งอยู่ในความสงบนั่นพี่น้อง
ใช่ค่ะโอ้ย พวกงูจงอางค่ะพี่น้องนึง
พ่อของไงคิดยังบอกเลยอยู่นิ่งซื่อ
สามี ตื่น ดำปื้อ แค่อยู่ค่ะแบบ ไปไฟไปมั่นเนาะค่ะ ทางไปทางมั่นเท่ากับมาหากินทิ้นเขาเนาะค่ะ ว่า
สิโชคดีได้นี่
อืม
คิดว่าสิถือ
อืม
รางวัลที่หนึ่งหมดละลายมัน
เออ
<laughs>
มันสีหน่อยนั่นเลย ต้องไปตี
เหยียบเหยียบ
ตีเห็ดไข่ค่ะพี่น้องเห็ดด้าน หรือว่าเห็ดลมค่ะ อืมดอกนี้ กำลังดีค่ะ มันมันนะคะพี่น้อง
อู้หมาดีเนาะก็สัตว์ใหญ่
หาตรงกัน
ให้ได้ได้หรอก
อ้า ถ้าดอกยังไง นะอ่ะเยอะ เออขอด้วยจุ่มนี้เด้อ
อืมเอา
อยู่เทิงๆ อ่าอ่ามันนะคะ
หมานหมานทุกคนน่ะ
มาน้ำกันมันทุกคนค่ะพี่น้อง
หมานทุกคน
พอของใหญ่แล้วนะหมา โอ้ขีดสูตร โอ้ของจุ่มต้น
เอาว่ะ ถ้าเห็นก็ได้หลายอยู่
แสดงว่าดำอยู่ทั้งนี้ อ่าต่อ
ก็รับไปจีรุ่นนี้หลายเนาะ
อืม
นี่รุ่นใหญ่ค่ะ
จีซ้ำนี่แหละพอเดียวนี่ งาม
แบบนี้กำลังสวยค่ะพี่น้อง
โอ้โหเน่าถิ่นเนาะ
โอ้ย สีหอยก็หลายอยู่
อู้ นะครับ เห็ดกอแดง แดงกอ กอแดงไง
จะได้ลักเก็บก่อนไหมวิ <laughs> เขาว่าสิว่าเก็บลักเก็บก่อนไหมวิ
อ๋อบ่บอกว่าเดี๋ยวบอกว่าสิมาเก็บเนาะ
อืมอะไรฮะจะอยู่ลำพูนอ่ะ จ้า โอ้
เอ้ย
เป็นไงเถอะท่าคน
แต่ท่านพ่อจะก้ออยู่กันข่อยก็เอาก้อน้อย
อ่า
พ่อก้อน้อยน้ำข่อย
ให้เขาแป้งค่ะ อืมนี่เห็ดแดงพี่น้อง
แต่ว่า
เห็ดแดงนี่เพิ่นว่ามันขมค่ะ มันจะมีรสชาติขมแดงสีสีจางๆขาแข็งๆค่ะ อันนี้ขมนะคะพี่น้องกินได้แต่ขมแต่ส่วนมากสิบ่กินค่ะ เป็นหมูใหญ่เลยค่ะ
บ่เอา
เห็นว่ามันยั่งเนาะ
อืมเขาเบา
เฮ็ดยังค่ะ
ก็
จุ่มกำลังงามค่ะ ลองจุ่มงามค่ะพี่น้อง ฟ้าจุ่มนั่นไหม เถอะ
ของแท้เลย ลุง
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ฟ้าพี่น้องนี่เลย กับปั่นซ่านี่ค่ะ กับปั่นซ่านี่ก็ดอกเห็ดไหม เอาเหลือก็อันแล้วนะ อุ้ย ดอกนี้ไหม นี่พี่น้อง เห็ดแดงไงค่ะ หนึ่งโหลดซ้ำกันหน่อยกว่า ก็ปั่นหน่อยกว่าเห็ด เห็ดแดงไงค่ะพี่น้องบานมันแล้วนะ อุ้ยเนี่ย มาประทันตอนเพิ่นจุ่มค่ะ สวยๆเลยค่ะ แดงใหญ่ค่ะ บานกับบานสวยอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเท่าหลายจ้ะ
มาสวยพุ่นเนาะ บ่ได้จูม
อืมเข้าไปหมดบ่
ก็จะเอาไปหมด
เขาจะจุ่มแต่บานไว้นะ สีต่างๆแล้ว จุ่มเดียวค่ะพี่น้องลงในขาไหม
อันบ่คมขาใหญ่เนาะ
อุ้ย
สังเกตมึง
นี่เห็ดแดงไงค่ะ ก็ท่านในพ่อมูยังอยู่ค่ะ พ่อบอกละดอก
บ่พอแล้ววะ พอพี่น้อง พอใหญ่ ได้เอาตอม ได้เต็มตาแล้วบ่ ฮะ
ฟ้าจุ่มนี่คืองามแท้ ว่าได้ขึ้นไปเก็บค่ะพี่น้องโอ้สวยสวย มารถพ่อเขียวสนิทโอ้ เอารถพ่อแดงสนิทพ่อเขียวค่ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ นาเลเขียวค่ะ
มันก็เขียวนะ
อืมเดี๋ยวแต่เอิ่นจ้ะ
นี่จุ่มจุ่ม
เฮ็ดนี่ดอกแข็งค่ะ แข็งงาม อันนี้จุ่มเห็ดไข่ค่ะ อยู่ไกลๆกัน อืมเป็นลาจังหน่อยแล้ว มันสุเฮ็ดค่ะมื้อนี้ ก็แป้งเขียวค่ะพี่น้อง
อ่า กระตาเจ้าบหนักว่าว
มันน่ะกันได้เห็ด
หมู่หนึ่งบาด
หมู่เดียว
เห็ดขาว เลือกเอาเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
เอาร้ายก็ว่าเอาค่ะเอาแต่ นุ่มๆร้ายค่ะให้เขาแปะ แต่ก็เผาร้ายอยู่แต่ เลือกเอา เอาแน่บ่เอาแน่เด้อค่ะ มาไก่ค่ะเอาได้บ่ได้ เลือกเอาแต่นุ่มๆ แต่ดอกแข็งๆ
อะไรวะ
เห็ดแดงมันเป็นยังไง มันจะออกหึ่นๆค่ะเห็ดนี่ ส่วนมากเขาบอกกินกันค่ะเขากินกันกินมากมันเนี่ยอู้ยมีแต่ขิงงามๆ
อืม
เต็ม
คนมากินก็กินเนาะ
อักลากดูไง
แล้วแต่คนมักเนาะ แต่รสชาติลาวสิหึ่นๆขมๆ
ร้ายแห้งค่ะเห็ดนี่ มันจะออกหึ่นๆ เอาไงค่ะพี่น้อง บานแล้วแต่บานสวยอยู่ค่ะ เห็ดข้าวแป้งค่ะ ร้ายค่ะเห็ดนี่ ต้องเลือกเอาเลยแหละ กี่หน่อย โอ้จี เน่าก็หลายค่ะ บานพิมก็หลาย อย่างไงค่ะน้อง โอ้กำลังขึ้น อืมพอเห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองค่ะเห็ดผึ่งไข่ งามเลยจ้ะ อืม สองจุ่มค่ะ โอ้ยใหญ่มาแต่ในดินเลยเนาะ แดงใหญ่แดงก่อใหญ่ แดงใหญ่จุ่มหนึ่งค่ะ ใหญ่มาแต่ในดินค่ะ โอ้ เห็ดแดงไง
ฮะ
พุ่นทางพุ่นเป็นจีเป็นจีอยู่ว่าสัน ก้มเอาก้มเอาอยู่ ทั้งที่เห็นอันเดียว
โอ้
อืออือ
<laughs>
ถ้าเขียนนะ
มาเบิ่งกันนะ
ไปบังเชียนกันนะยังไปบังเชียนกันเออนี่เห็นจุ่มแล้วดอกนึง
สั้นนะ
สั้นระวังเด้อ อืม ได้จุ่มเดียว
มีทางไปบ่ล่ะ กิ่งคุลุกคุลุกลงหันเรียบร้อยเลย นะ
เห็ดค่ะเห็ด เห็ดจะได้ออก สั้นแหละ ขาอ่อนนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กิ่งปะงางลงไปล่างหุ่นละ อยู่สูงกับ บานนะคะคนบ่เห็น
อยู่หน้าผาเนาะ
อืม อืมขึ้นหัวขึ้น แบ่งครึ่งค่ะ
<laughs> เอาเลย ก่อน
ก้อนหนาพอเฮ็ด กี่เขาก้อน เอาเฮ็ดก้อนจังกินเขา มันเป็นร้านนะคะพี่น้อง เสียงหัก เฮ็ดผึ่ง โอ้ยงาม
เราเห็นมา หลายดอกอยู่เด้
คนพ่อละโงกขาวบ่
อืม
เอาก็เอาของแดงซะก่อน <laughs> ละโงกเดี๋ยวติดตามคลิปไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถึงได้เก็บได้เห็นน้องกันเนาะ
ไม่ใช่บ่ดอก
เอาบ่งว่างตากับว่างยาก ดอยสั้นค่ะ
นี่นะเห็นมันผูกอย่างนี้
อืม เอาขนมปังให้ตา
ตามมาโอเค ที่กิ่ง
ไว้
ปุ่นฟังเสียงหมูหินรถ คุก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 
เฮ็ดมันฟู ขึ้นมาแต่ไม่ดิน เฮ็ดผึ่งไว้ให้เรา
เอาไข่น้ำเนี่ยน่ะ
ใส่ไข่
จีมันมันไข่
โอ้นี่นะ
อืม
อืม นี่แหละของแสบเนาะ
ผึ่งตอง
ผึ่งตองค่ะ แต่ว่า โอ้ยเขียบเถานี่จากแต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะพี่น้อง สวยๆอยู่เลย
เต็มตาละบัด
เอวกิ้วกับว่าเนี่ย เอวตา ป้า
อ่าเถอะถ่ายไก่บ่ได้เด้อพี่น้อง ยืนยาก
หลายแห้ง
มันสั้นเนาะ นะ
เลือกเอาค่ะ นี่ต้องใส่แบบสองดอกค่ะ อะไรไหม ดอกง่ายแห้งค่ะดอกนี้
เต็มตา
มีหมองใส่อะ เฮ็ดกับพ่อเรื่อยๆค่ะ อืม
เว้ย
<laughs> โอ้นี่แม่มักเฮ็ดผึ่งนี่ไหมพอเป็นหมูหมูหนึ่งค่ะยังงามเลยค่ะ ตอนนี้ก็สิทำการย่ายก็เนาะ ย่ายเฮ็ด จากตาไปใส่ถุงค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพ่อซ้ำนี่ก่อนค่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปสองนะคะคลิปนี้ซันนี่สิย่ายเฮ็ดจุ่มมาใส่ถุงใส่เป้ไว้ค่ะ จะได้ก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆกำลังใจค่ะที่มีให้สารพาลุยลุยทุกหมายค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าฝากกดไลค์ให้นำกดแชร์ให้นำค่ะ พอกันต่อคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลานี่พี่และน้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ